ครับ วันนี้เรารับคณะมาพักโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็แวะมาขอ พรจากเจ้าพ่อเชียงสงนะครับ คุณโรสมาจากประเทศอะไร
อเมริกา
อเมริกาเนาะ
แคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนียนะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าพ่อเชียงสงให้ดลบันดาลให้ เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็ เดินทางปลอดภัยมาเที่ยวได้ดูบ้านเรา โอเค นะครับ เยอะเหมือนกันครับ ให้งบชาวหมู่บ้านที่อะไรเอสแมวแต่ก่อน ครับตรงนี้เดี๋ยวจะมีศาลศิลาจารึกเขาอยู่ตรงนี้ครับ มีศิลาจารึกอยู่ตรงนี้ ของเราเป็นหมู่บ้านประชาธิปไตยนะครับมาถึง ศิลาจารึกที่ตัวนี้ทำใหม่นะครับ อันนี้จะทำ จะมีสี่ทิศเลยครับหลัง
อืม อันไหนอะคะ
นี่ครับ
อันนี้คือ เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอคะหรือว่า
ครับแต่เดิมมันจะมีเล็กกว่านี้เป็นแบบไม้ครับเป็นแบบหินนะครับผมตัวนี้เขาทำขึ้นมาใหม่
นี่คือทำจำลองของแบบเดิมเหรอคะ
เมื่อ ครับทำแทนตัวเดิม
อ๋อ
แต่ก่อนมันพังครับ ทำแทนตัวเดิม
Oh, the stone from the castle.
ครับแต่ก่อนศาลเจ้าพ่อจะเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ
Oh, wow. อ๋อแล้วก็ย้าย
แล้วก็เลยทำใหม่ทำ คือเหมือนต้นมะขามเนี่ยใหญ่ ก็ มันหลายร้อยปีแล้วล่ะครับผม หลายร้อยปีอ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่วัดต่อเนาะ ครับผม